สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องป้องปายเศร้าไฮเศร้าหน้าสุผู้สุคน
อ๋อเศร้าไห้เศร้าหน้าสุขุสุคนนะจ้าแล้วกับพนักงานบริษัทอาชีพอื่นๆนำเจ้าเสียเศร้าไห้เศร้าหน้าสื่ออย่างเดียวเลยบ่
จ้ะ อ๋อเหรอ
ฮะ
ข่อยก็บอกเป็นสโลแกนของข่อยซื่อๆ
อ๋อ โอเคโอเค มาพอกันอีกเช่นเคยนะคะก็น้องนัตติกับพี่การาน
ค่ะ เฮาสองคนแม่ลูกค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เฮาสองคนสิพาลูกค้ามาเบิ่งหยัง
สิมาเบิงจุดเด่นของรถเฮาที่แบรนด์อื่นบ่มี
เออ อุ้ยสุดยอดอ่ะ
สุดยอดบ่
รุ่นไหนเนี่ย
MG VS HUV นะคะ
แมนบ่ไม่ใช่ HEV เหรอ
HUV
เฮ้ยเจ้าอีกแล้ว <laughs> เจ้านี่ตลอดเลย เดี๋ยวข่อยสิเว้าไหม
อ่ะเอาไม้เอาไม้เอาไม้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่น
อ่ะเอาไหมเอาไหมข่อยให้โอกาสอีกหนึ่งรอบ
อ่ะให้เจ้าแหละเป็นคนบ่ให้เจ้าเป็นคนบอกดีกว่า
ถ้าเจ้าว่า ถ้าเจ้าเว้าผิดข่อยใช้เจ้าแล่นรอบรถ
อาเจ้าบอกดีกว่า
โอเคโอเค รุ่น MG VS HEV เนาะเป็นรถไฮบริด
เป็นรถไฮบริดค่ะ
อินเทนมาก ๆ เลยค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยว50ภาพไปเบิ่งข้างในนะคะเนาะ จ้ะ
โอเคปะมาเลย
ตามมาเลยค่ะ
อ่ะ
เอาสิสตาร์ทรถเนาะ สตาร์ทเลย สตาร์ทเลยค่ะลูก
มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งข้อดีของรถ อ่ะ
ลูก
เอาข้างหลัง โอเคป๊าด ว่า
อุ้ย
จะเปิดคือไฮโซค่ะแท้เบิ่งเบิ่ง
อีหยังอะคือหมุนลงควงลงควง
ไฮโซบ่
เมื่อกี้อะ รถน่ะ
วิว้าว
อันนี้เข้ากับสตาร์ทรถแล้วเนาะ
อันนี้เขาสตาร์ทเรียบร้อยแล้วจ้าจะเป็นจอขนาด 12.3 นิ้ว
นิวแล้วก็เป็นจอต่อเนื่อง นี่แหละคือไฮไลท์ของเฮาก็คือ จอต่อเนื่องนี่เป็นค่ะแม่นบ่คะเนี่ยอู้ยาวคักเลยค่ะเด้อ
บ่มีการตัดต่อแม้แต่นิดเดียว
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเนาะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
<laughs> เอ้ยมักคัก อืม
ข้อดี
อืม
ของจอนี่ก็คือว่า อ่ะเฮาสะดวกสบาย
ทัชสกรีน
ทัชสกรีนค่ะระบบสัมผัสด้วยปลายนิ้ว
สัมผัสด้วยนิ้ว
ปลายนิ้วสี่น้อยหนึ่งอะ คันคอยอยากเบิ่งได้ว่าอัน
ก็สิกลับเฮือนบ่นี่เฮือนเลยค่ะเนี่ย อันนี้สัญลักษณ์เฮือน
อ๋ออ่ะมันกดง่ายบ่แล้วมันกันน่ะ
อันนี้กลับเฮือน
อ๋อ อันนี้ก็คือว่าหน้ารวมหน้ารวมเนาะ
อันนี้อ๋อกลับเฮือนแล้ว จอนี้เด้อค่ะ มันจะเป็นอันจอต่อเนื่องเนาะฝั่งนี้ก็สิเป็นทัชสกรีนฝั่งนั้นก็สิเป็นมาตรวัด
เอาใหญ่มาเบิ่งทางนี้กันนะผู้ใดปิดมันบ่ทันได้ปิดประตูนี่คะ
แม่น
อ้าวเนี่ยคันบ่มีใครปิดประตูหม่องใดหม่องหนึงมันก็สิแจ้งเตือนเลย
มันสิก็ ทั้งหาประตูเลยเด้ประตูด้านหลังนำ
โอเค อืม
สิเตือนทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้มันสิบอกอีหยังนะน้องนัตตี
อันนี้ก็คือเวลาสามารถจับเวลาได้
แม่นค่ะ
แต่เวลาว่าเฮาสิแล่นจาก หม้องทำงานเฮาไปเฮือนเฮา
อ่า อ่า
ขนาดจักกิโลแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเท่าใดอย่างประมาณนี้
จักนาที แม่นค่ะ
ค่ะ แล้วก็
อืม
อัตราการอันคงเหลือของน้ำมันสิแล่นอีกจักกิโล
แม่นค่ะ
อันนี้ข้อดีสุดเลยเด้
สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วเพราะว่าอย่างว่าติเฮาสิได้กำอันอย่างกันนะ สามารถกำหนดได้ว่า รถเนี่ย สมมุติว่า 100 โล เฮาสิแล่นไปฮอดไส
แม่น
เฮาสิได้วางแผนไว้เลย
สมมุติว่าอันเฮาขับไปเนี่ยน้ำมันมันก็ขึ้นสีแดงแม่นบ่ ฉุกเฉินเนี่ยเฮาสามารถเช็คได้ว่า อุ้ย มันสิถึงเฮือนเฮาบ่ สิขับถึงเฮือนถึงที่ทำงานบ่
แม่นๆ
แม่นบ่คะ
สุดยอด
แม่น แต่ที่นี่ฝั่งนี่อ่ะก็สุดยอดอีกนะคะ อันระบบอันจอนี่มีไอ้ smart
เอาอีหยังนี่
อุ้ยกล้อง 360 องศา
จอคืออันชัดเจนดีแฮงแท้
แม่น กล้องรุ่นนี้อ่ะสิบอกเลยอันรถอันรุ่นเนี่ยนะไฮบริดของเฮาเนี่ย HEV VS HEV รุ่นเนี่ยกล้องเนี่ยความชัดเทียบเท่ากับรุ่นอัน SUV ของเฮาเลยได้ HEV เอ้ยรุ่น HS รุ่น P รุ่นใหญ่ของเฮาเลย กล้องนะ แต่ไอตัวเนี่ยราคาบ่แพงเลยค่ะ มีสองรุ่น
รุ่นใดนะเฮ้อ
รุ่นรองท็อปก็คือรุ่น D รุ่น D ราคาอยู่ 859,000
อ๋อ
ได้รถแบบครอบครัวนะน้องนัตตี้
บ่แพง บ่แพง
บ่แพงเลยค่ะ แต่รุ่นท็อป อันนี้เป็นรุ่นท็อปนะ รุ่นท็อปอยู่ที่ราคารุ่น X นะคะท็อปอยู่ที่ราคา 919,000 บาท
ป๊าด เลิศเลิศ คือว่าน้องนัตตี้มักอย่างเดียวคือว่าอย่างว่าติพิการเนี่ย
จอ
มักคักเลยจอ
จอตอนนี้ Amazing มาก
ขนาดเท่าไหร่กันนะ 12.3 นิ้ว
12.3 นิ้วนะฝั่งนี้นะคะบ่ทันรวมฝั่งนู้นไหน แต่เอามาจอน้องนัตตี้ฮู้บ่ว่าอันออกแบบมาแบบนี้ออกแบบยากนะคะ ออกแบบยากนะคะ แล้วก็อยู่ในรถที่แบบราคาแพงๆอ่ะ
โอ้ย อุ๊ย
รถยุโรปราคาแพงๆ
คือดีแท้ จอแหม แสดง
เห็นฮอดข้างล่าง
ว่า เอาข้างซ้ายเท่าใด ข้างขวาเท่าใด อุ้ย เลิศ เลิศ เลิศ
เลิศ อันนี้มันสิบอกอันมีเซ็นเซอร์วัดลมยางรถนำได้นำทั้งสี่ล้อ
อ๋อดี
ในรุ่น
ดี ดี ดี
แล้วก็กล้อง 360 องศานี่เห็นหมดรอบข้าง เห็นหมด เห็นทั้งข้างบนข้างล่างได้น้องนัตตี้
นี่เนาะ มักหม่องนี่ล่ะ เห็นบ่
แม่น
จอก็ชัดเจน บ่มัว
ค่ะ
คันเป็นอันอื่นอาจจะมัว อันนี้
อันนี้ชัดที่สุดแล้ว ของ MG เฮา
เลิศ เลิศ เลิศ
ใช่
หรูหรา
แล้วก็ Amazing อีกแบบหนึ่งเนาะน้องนัตตี้ อันนี้เฮายังเว้าบ่ทันหมดใด จริงๆอ่ะ อันนี้ใส่จุกใด ฟังเพลงจากระบบจุกใด บ่แม่นคือ
JOOX Music
ใช่ อันก่อนๆ รุ่นก่อนๆของเฮาเนี่ย ฟังจาก True Music True Music ได้ล้าน ประมาณล้านเพลง แต่ว่าอันเนี้ยฟังจากจุกได้น้องนัตตี้
ค่ะ
แบบใหม่ล่าสุดได้เป็นประมาณ 3 ล้านเพลงอ่ะ สมมุติว่าเฮาขับรถจาก
ฟังเพลงจนหูแตกตอนนี้
เฮาขับจากสุไหงโกลกอ่ะ
เอาแต่พิเศษสมัยโกลก
เอา เฮาก็ขับจากสุไหงโกลกไปฮอดเชียงรายน่ะ
อ๋อ
ฟังเพลงก็ยังบ่ทันจบเด้
อันข่อยอยู่
เพลงบ่ซ้ำเลย
อยู่กาฬสินธุ์
อ๋อ บ่
จากปทุมไปกาฬสินธุ์ เจ้าก็ต้องไปสุไหงโกลกดอก บ่ฮู้จัก
ไกลสุดแหละเออ
อ๋อ
ข่อยอยู่ศรีสะเกษ
โอ้ย บ่ฮู้จักดอกศรีสะเกษ
บางคนก็ว่าศรีสะเกษเป็นเขมร มันบ่แม่น มันบ่แม่นซุอำเภอ
เว้าเขมรได้บ่
บ่ได้
อ๋อ
อยากเว้าได้อยู่ อยากเว้าได้หลาย
อ๋อ
ๆ ภาษามันเท่เลยน้องนาตี
แมน
อืม
อุ้ยแต่ว่ามักแฮงจอเลิศเลิศเลิศ
บอกสามีสื่อป่ะ
โอ้ย
โอ๊ย
อย่าว่าอย่าว่าถึกเลขถึกเลขก่อน
ถึกเลขก่อน
ระบบฟังก์ชันก็โอเค
แมนค่ะ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด้อน้องนัตติสิ Amazing สุด ๆ ของรุ่น VS HEV ของเรา
ค่ะ
นะคะ ตัวนี้อ่ะที่ชาร์จ Wi-Fi อ่ะเขาเรียก wireless charger คือแบบ ไร้สาย
Wireless Charger ป๊าดเลิศแฮง
มื้อ วานที่เฮาขับไปอันตลาดนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
ที่ไปร้านไอ้ท่องบ้านท่องกราบอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยบอสอ่ะ บอสกุ้งเอาโทรศัพท์ว่างว่าปุ๊บคุณเลยอ่ะชาร์จให้เลย
ข้าวเดียว
แมนมัน Amazing มากเลย เขาเรียกว่า
ปกติทั่วไปอะสิเป็นอัน USB
เสียบ
เชยแล้วจ้า
เชยล่ะแมน
USB เชยแล้ว นี่จ้ายังก่อนนะเอิ้นว่ายังก่อนข่อย
แมน อัน wireless charger
เพิก เอาไว้เลย charger
เป็นแบบ fast charge fast charge ก็คือชาร์จเร็ว
อ๋อ
ชาร์จด่วน ชาร์จด่วน
เหมาะสำหรับคนที่ลืมแนวชาร์จสายชาร์จว่างปึ๊บได้ปั๊บ
แมนค่ะสุดยอดแฮะ เต็มปับ
เต็มปั๊บข้าวเดี๋ยวไปหอดหมองทำงานบ่ต้องยุ่งยากยามแลงมาว่างไว้ปึ๊บหอดเฮือนก็มีแบตเบิ่ง
แมนค่ะ เออ
ยูทอก YouTube ได้สบาย
ยูทอกยูทูบ
ยูทอก YouTube
ค่อยคำเจ้าเองเจ้านี่มีคำบอกอีหยังล่ะข่อยต้องไปเบิ่งหมอลำแล้วข่อยอยากเว้าได้แบบเจ้า
เออ อ่ะ ไป โอเค
ข่อยสิไปเบิ่งหมอลำเต้นหน้าฮ้าน
ค่ะอ่ะโอเคเนาะมื้อนี้เฮากับพามาเบิ่งสองตัวอย่างหลักๆเนาะค่ะเนาะ
แมน เออ แมนและอีกเหลืออีกหลายแห้งเดี๋ยวข้าวหนาสิพามา
เดี๋ยวมื้อหลัง15มาทั่วละกันทั่วรถ
แมน
MG
VS HEV
VS SUV
S โอ้ยเจ้านี่ก็ได้
มาเล่นเลยนะอาเจ้าเอาซะ
<laughs> ข่อยละเบื่อเจ้าแห้งวะเจ้าได้แต่ตลก
เออเอา
แกล้งเว่าบ่ให้ถือเงินบ่ที่จริงเจ้าฮู้
เอออ่ะขออีกรอบขออีกรอบ
เจ้าอยากให้ข่อยเว้า MG VS HEV
โอเค
เป็นรถให้
MG VS
HEV
H HEV
ไม่ใช่ HIV นะ อันนั้นโรคเอดส์
อ๋อ โอเค
เจ้าสิจำง่ายๆก็ได้ HIV นั่นคือโรคเอดส์แต่อันนี้
อืม
HEV
โอเค
อืม
จ้ะปะเดี๋ยวมื้อหลังเข้ามารีวิวใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
กระสันมื้อนี้น้องนัตตี้ก็พี่การนี่
พี่การ
<laughs> ก็พี่การนี่
พอว่า
เดี๋ยวมาใหม่เนาะ
มาใหม่เพราะว่า option
มาใหม่มารีวิวใหม่เพราะว่ามันหลายแฮงเขาสิเว้าอันมันสิเว้าทั้งขั้นอ่ะ
เออเฮาสิเว้าทีละอย่างสองอย่างให้ฟังเนาะ
2-3 ชั่วโมงก็บ่จบเนาะค่ะเนาะ
ลูกค้าสิได้จำได้เนาะเว้าหลายเดี๋ยวจำบ่ได้
สิได้จำไว้ โอเค ก็จะมีน้องนัตตี้ก็พี่การไปก่อนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ
มาพ้อกันใหม่นะคะ มาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุ๊บจุ๊บ